สิ่งที่อยู่เบื้องหลังของเฮียพันธ์เนี่ยนะครับ วันนี้เฮียพันธ์จะพาท่านชมพิพิธภัณฑ์ซึ่งปกติแล้วไม่ค่อยได้นำชมกันมากเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่าเฮียพันธ์มีเวลาน้อยนิดนึง แต่วันนี้จะนำชมอยู่ในเทปแผ่นซีดีนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือด้านหลังของเฮียพันธ์นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์ครับที่ชื่อว่าเกิดทันไหมเคยใช้รึเปล่า ถามว่าทำไมต้องชื่อเกิดว่าเกิดทันไหมเคยใช้รึเปล่าหมายความว่ามันมีของที่อายุตั้งแต่ 70-80 ปี ตั้งแต่ 5 ปีถึง 70-80 ปีครับ ซึ่ง ท่านทั้งหลายที่ชมในเทปนี้อาจจะเคยได้ใช้กัน แล้วก็อาจจะลืมไปแล้วบางส่วนบางอย่าง ตอนนี้เรากำลังมารื้อฟื้นกันครับรื้อฟื้นว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเราเคยใช้ขึ้นมา ถามว่าเฮียพันธ์มีความคิดยังไงกับการที่ทำพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ คือจุดเริ่มแรกก็เลยคือ เริ่มแรกเลยก็ใช้พนักงานไปซื้อน้ำปลาครับ บอกว่าให้ไปซื้อที่ร้านของชำนะ พนักงานถามว่าร้านของชำนั้นแปลว่าอะไร เลยได้ความคิดขึ้นมาว่า ถ้าเราบอกเขาว่าให้ไปซื้อน้ำปลาเนี่ยไปซื้อที่แมคโคร ไปซื้อที่โลตัส ไปซื้อที่คาฟูเขาจะรู้จักครับ แต่คำว่าร้านของชำหรือว่าร้านโชห่วยเนี่ย เด็กรุ่นใหม่ไม่รู้จักกันละ ทำยังไงล่ะครับเราจะให้เขารู้จักว่าวิถีชีวิตของคนไทยในสมัยโบราณนะครับ เราไม่ได้มีเซเว่น แต่นี่มีมากกว่าเซเว่นอีกครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับเฮียพันธ์จะพาท่านเข้าไปดู ตรงนี้เราเอาแค่ตรงหน้ากันก่อนนะครับ ว่าตรงหน้าเนี่ยเฉพาะแค่ตรงหน้าเฉยๆนะครับ เราก็เห็นความหลากหลายของมัน ซึ่งจะสร้างความประทับใจให้กับเรานะครับ เดี๋ยวเฮียพันธ์จะพาชม เอาแค่ด้านหน้าก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเข้าไปด้านเดี๋ยวติดตามเข้าไปด้านใน ท่านจะรู้ว่ามันมีความสุขมากขนาดไหนครับ อย่างที่เฮียพันธ์กำลังเห็นอยู่นี่นะครับ นี่คือที่คว่ำแก้วครับ ที่เรากำลังจะพาท่านชม นี่คือคว่ำแก้วของคนสมัยโบราณเขานะครับ ในสมัยก่อนกันเขาจะทำเป็นรูปเป็นกระต่ายหมายจันทร์นะครับ และเป็นเป็นแก้วที่ สำหรับที่คว่ำแก้วอย่างนี้ครับ แก้วนี้ก็คือแก้วโอเลี้ยง หรือว่าแก้วชงกาแฟสมัยก่อนครับที่ใช้กันนะครับ ที่ถามว่าตรงนี้อะไรนี่คือต่อไปครับเฮียพันธ์ว่าเกือบน้อยคนนักที่จะรู้จักครับ ถ้าเด็กรุ่นใหม่ๆนะครับ จะไม่รู้จักว่าตัวนี้คืออะไร ตัวนี้จะอยู่หน้าร้านของหน้าร้านหรือหน้าบ้านของทุกๆบ้านครับ ถามว่านี่คืออะไรครับ นี่คือมิเตอร์ไฟครับ สมัยก่อนเนี่ยมิเตอร์ไฟฟ้าจะถูกบรรจุเข้าไว้ จะใส่เข้าไว้ในนี้ครับ เพื่อป้องกันฝนครับนะครับแล้วจะปิดไว้อย่างนี้ ปัจจุบันเนี่ย ทางไฟฟ้านะครับ องค์การไฟฟ้าเนี่ยได้ทำเป็นสำเร็จรูปมาแล้ว ก็คงจะดีกว่านี้ แต่นี่ในสมัยโบราณนะครับ นี่คือหม้อไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องสงสัยว่านี่คืออะไร นี่คือแผ่นในการเชิญชวนให้ชิงโชคครับนะครับ ของบริษัทแม่โขงครับ เมื่อพ.ศ. 2526 ครับ ท่านดูบ้านนะครับ ถ้าสมัยก่อนนี้ใครได้ชิงโชคแล้วได้บ้านขนาดนี้ถือว่าโก้มากที่สุดนะครับ รถยนต์แบบนี้ครับที่ท่านกำลังมองเห็นอยู่นี่นะครับ นี่ก็คือของแม่โขงอีกส่วนหนึ่งครับ ชิงโชคมูลค่ามากกว่า 9 ล้าน ปัจจุบันชิงโชคแต่ละครั้งนี่ใช้เงินไปหลายๆพันล้านนะครับเนาะนี่ 9 ล้านครับในสมัยนั้นก็ถือว่าเยอะมากที่สุดแล้ว รถยนต์อย่างนี้นะครับ ถ้าเราเห็นในปัจจุบันเรายังหัวเราะกันเลยครับว่าบ้านนอกจังเลยขี้นอกจังเลยนะครับ ต่อไปนี้ก็ครับ นี่ก็คือบริษัทประกันชีวิตครับ เมื่อพ.ศ.
2504 มั้งครับเนี่ยอันเนี้ยประกันส่งเบี้ยประกันครั้งละ10 บาทเองครับนะครับ ฮะแล้วต่อไปนี้นี่ก็คือฮาวดี้ครับน้ำส้มฮาวดี้ซึ่งตอนนั้นโด่งดังมากครับในสมัยตอนเฮียพันธ์ค่อนข้างจะยังเป็นเด็กอยู่ใครได้กินฮาวดี้นี้นะครับถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยครับแล้วสวยมากครับปัจจุบันก็ไม่มีการทำกันอย่างบริษัทโปสเตอร์ต่อไปนี่คือโปสเตอร์ของนมตาหมีสมัยก่อนไม่ได้เรียกนมตาหมีนะครับแต่เรียกว่านมสวิตครับ นี่คือพระเอกขวัญใจของประชาชนไทยในสมัยก่อนครับ ดูหนังเหรอครับถ้าพระเอกคนอื่นถ้าเป็นชื่อคนอื่นถ้าไม่ใช่มิตรชัยบัญชาจ้างก็ไม่ดูครับ นะครับเขาเป็นขวัญใจประชาชนจนกระทั่งถึงวันที่เขาตาย จะดูจากในภาพนี้ครับเราจะเห็นเยอะแยะมากเลยครับว่าวันที่เขาจะเอาศพไปเผาเนี่ยครับมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามามหาศาลครับที่ไป ในงานศพของเขาครับเขาเป็นบุคคลที่เป็นขวัญใจประชาชนจนถึงตั้งแต่วันที่เริ่มแสดงจนถึงวันที่เสียชีวิตนะครับเขาเป็นขวัญใจจริงๆครับภาพต่อไปครับ นะครับ เด็กรุ่นใหม่อาจจะคิดว่าไม่เห็นจะแปลกอะไรเลยกับการที่ดูผู้หญิงคนนี้ครับ ปฏิทินใบนี้ถูกพิมพ์เมื่อพ.ศ. 2519 นะครับ ชื่อว่าสิริขวัญครับนันทสิริตอนนั้นเฮียพันธ์อายุ 19 ปีพอดีครับ เชื่อไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้มาเชียงใหม่ครั้งแรกเนี่ยครับ เมืองเชียงใหม่นี่จะถล่มทลายครับผู้ชายเนี่ยวิ่งไปดูกันเยอะแยะมาก พวกน้องเฮียอาจจะพูดคำอะไรที่ไม่เหมาะสมเท่าที่ควรไปครับพี่ว่าน้องอาจจะคิดหรือท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเอ๊ะนมขนาดนี้ ทำไมต้องตื่นเต้นมากนี่คือนมจริงๆนะครับ ไม่มีการใส่ซิลิโคนนะครับสมัยก่อนเพราะฉะนั้นผู้หญิงคนนี้ดีโด่งดังมากครับและผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงเชียงใหม่อีกหนึ่งคนนะครับนี่พิมพ์พ.ศ. 2นี่เป็นหนังสือเดลินิวครับพิมพ์พ.ศ. 2508 ครับ เธอได้รับค่าจ้าง 200,000 บาทครับเพราะเนื่องจากว่าพอจะรู้จักกันบ้างเหมือนจะเป็นเพื่อนเคยกินเหล้าด้วยกันครับนะครับเคยกินเหล้าด้วยกันแล้วเธอเล่าให้ฟังครับ ว่าตอนที่เธอถ่ายครั้งแบบครั้งแรกเลยนะครับด้วย ราคา 200,000 บาท ตอนนั้นหนังสือพิมพ์ฉบับละ1 บาทครับ หนังสือพิมพ์เดลินิวนะครับส่งมาจังหวัดเชียงใหม่ด้วยราคา1 บาทแต่ส่งมา 300,000 ฉบับ ท่านเป็นมีท่านผู้หญิงผู้นี้นามสกุลณเชียงดาวนะครับ ท่านพ่อของท่านนะครับ เหมาหมดเลยครับ ไม่ให้เผยไม่ให้ไอ้หนังสือพิมพ์พวกฉบับนี้ครับ ออกมาเผยแพร่ต่อสายตาประชาชนครับเพราะพ่อท่านอายครับ ท่านยัง ในสมัยนั้นผู้หญิงแต่งตัวขนาดนี้ถือว่าโป๊มากครับนะครับเพราะนั้นก็จะไม่ค่อยมีคนจะทำกันนะครับ ครับ นี่คือผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวเชียงใหม่เขา ชาวเชียงใหม่ลำพูนครับผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่สวยมาก ในยุคนั้นนะครับปัจจุบันเธอก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับแต่อายุค่อนข้างเยอะแล้วเธอชื่อว่านวลสวัสดิ์ครับนะครับเป็นนางงามป่าซางครับแล้วตอนหลังมาก็ได้เป็นนางงามเชียงใหม่นางงามประเทศไทยครับนะครับนี่คือเธอนี่คือโปสเตอร์เก่าๆนะครับตอนที่ชลิตเฟื่องอารมณ์ครับยังเป็นหนุ่มอยู่นะครับ และนี่ก็คือแผ่นโปสเตอร์ของเพอร์ฟูมแบรนด์ครับ ที่โฆษณาในการไปเปิดวิกต่างๆนะครับ นี่เปิดวิกเมื่อพ.ศ. 2511 ครับ นี่คืออีกส่วนหนึ่งของเสื้อครับโอลิมปิกครับ ตัวนี้อายุ 50 ปีแล้วครับอายุมากกว่าเฮียพันธุ์เองนะครับทำในสมัยนั้นก็เขาเก็บกันไว้ครับพอดีคนแก่ๆเอามาขายให้เฮียพันธุ์ก็เลยซื้อเอาไว้ครับเอาไว้โชว์ท่านว่าผ้าในสมัยก่อนนี่เขาดีจริงนะขนาดเก็บไว้ 50 ปียังยอดเยี่ยมอยู่เลยครับ ครับ ภาพที่ท่านเห็นมาตรงนี้นะครับเราก็จำลองเป็นร้านถ่ายรูปร้านหนึ่งสมัยก่อนนี้นะครับถ้าเราเห็นว่าร้านไหนปิดประตูไว้ก็ช่างครับ เราจะไม่รู้เลยว่าร้านในร้านนั้นนะครับเขามีอาชีพอะไรทำอะไรแต่ในคนในสมัยโบราณจะรู้ได้ยังไงครับว่าบุคคลบ้านที่ถูกปิดนะครับบุคคลเจ้าของในบ้านนะครับเขาทำอาชีพอะไรสมัยก่อนเขาจะดูการดูป้ายกันครับถ้าเขียนว่าเงานั้นเงานี้เนี่ยนะครับแปลว่าร้านถ่ายรูปครับอย่างร้านถ่ายรูปนี้ครับเราจะชื่อว่าเงาจันทร์และร้านที่ตัดเสื้อผ้าจะใช้คำลงท้ายว่าอาภรณ์ทั้งหมดครับนะครับและอย่างในรูปนี้ครับนี่คือรูปโบราณครับที่ถ่ายกันในสมัยก่อนและสังเกตนะครับว่าผู้หญิงสมัยก่อนเนี่ยหรือพนักพิงสมัยก่อนพนักวางมือสมัยก่อนของคนเชียงใหม่นะครับไม่ใช่ของคนเชียงใหม่ครับของคนในสมัยโบราณจะมีพนักวางมือที่เก้าอี้นะครับจะมีข้างเดียวถามว่าทำไมต้องมีข้างเดียวเขาทำไมไม่มีสองข้างอย่างปัจจุบันคนโบราณบอกว่าเวลาเราจะลุกออกเนี่ยครับถ้ามีสองข้างมันจะลุกลำบากคือจะลุกไปด้านหน้าได้ด้านเดียวเพราะฉะนั้นถ้ามีข้างเดียวนะครับคุณจะลุกออกด้านหน้าก็ได้ด้านข้างก็ได้นะครับนั่นเป็นการสะดวกสบายที่คนโบราณคิดกันนะครับ